เริ่มแล้วครับ ปฏิบัติการ <laughs> โอ้ อยู่ในโพด แต่ละ เห็นมั้เนาะ กล่อง โอ้นะครับ ด่างขาวจั่วเลย หัวน้ำหวานปิดตาอีกต่างหากครับ
แจ๋วแจ๋ว
หังบ่ใหญ่ดอกพวกงามๆครับแต่น้ำหวานปิดตาอย่างดีเลย รอชมรอชมครับ ตอนนี้ปรมาจารย์เต๋ากำลังใส่อีบูทขึ้นกอไผ่ครับพี่น้อง เอ้ยเงือดสมองมันครับ ชุดเกราะคนเหล็กอะ
แจ๋ว
ตืดตืดตืดอุดควันแล้วครับ อุดควันแล้ว
น้ำหวานสวย
หัวน้ำหวานปิดตาบักอย่างงามเลยแต่ว่าอยู่กลางกอไผ่จักเสียวออกได้จังใดดอกครับ จังหวะนี้
ๆอีก3 ชั่วโมง
<laughs> อีก3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงใจเย็นๆ
จังสิหมุนเข้าไปได้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ เข้าป่า หามิมโอ
ละเอียดงดงาม้
ย หัวน้ำหวานผ่านอยู่คันเอาออกมาได้งามเดะนี่
ได้อยู่แล้วล่ะมันโล่งเลยนะ
พู้นน่ะครับ ปิดตาบักงามเลยว่ะ
ทางกำลังสวยๆเลยนี่ แต่ว่ามันคือบ่ตื่นคนปานใด
เอาครับ เอา ครับ จัดไปครับ โอ้ท้าพิสดารครับ เอามิมท้าพิสดารครับ
ข้าวเดียววัดข้าวเดี๋ยว10 นาที
อีร้อยอีร้อยทางดากแล้วครับ จังหวะเดียว
กินไว้ลูกใครเหรอ
พระอาทิตย์ขึ้นมา เห็นไหมครับ หัวน้ำหวานปิดตาบักอย่างงามเลย
ปิดตาอยู่หมดคลิป
สวยอีหลีต้องเอางามๆนะครับเนี่ย จังหวะเนี่ย ลองเบิ่งบ่ถืกโดนแล้วจักโป๊กเบิ่ง
บ่ดี <laughs>
<laughs> ตัวแม่ตอดหูตัวผู้ตอดตา
อย่าว่าจั่งซั้น
จวด
มิ่มบ่ตื่น
เมาแล้วล่ะ
มันบ่ตื่นคนนะ
พอแล้ว ใส่อีบูทขึ้นกกไม้ขึ้นกอไผ่พร้อม จานเต๋าอะ เงือดสมองมันคัก
มาทานเนาะ
มาทางนี้ <laughs> สวยงาม
เดี๋ยว
เห็นชัดเลยว่าปิดตาขนาดอยู่ไกลๆเอา
จับบ่ฮอดว่ะ
กำลังเสียวออกมาแล้วครับจังหวะนี้ แต่ว่ามันอยู่กลางกอไผ่เด้ครับ มันเลยเสียวออกยากจักหน่อย โอ้ คันได้น้ำหวานจั่งซี้ซุรังเนาะ เด็กสามรังสี่รังก็พอแล้วเดะนี่ <laughs>
ยอดแล้ว
แต่งทางออกดีไปนั่น เอาดีๆอย่างงานตายมันสิหลุด กำลังแล้วครับกำลังแล้วกำลังแล้ว โอ้ มือไปถืก เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับผม ย่างสวย
แจ่มจรัส เอา
เนี่ยน้ำหวานอ่ะ
เอาลงมาอันนั้นทางล่างนะครับผมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อึ๊บ ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
สวยดู
งามคักงามคัก
ใบไหมครับ
เอาผักบวบนั่นเด้อปลาบนสิไหม โอ้มันมืดจ้ะวะ เรียบร้อยครับผลงานแต้มแรกน้ำหวานปิดตาอย่างดีเลย งามแฮงงามแฮงครับ แต่ว่ามันเป็นมิมท้ายฤดูกาลแล้วนะครับสิเบิดฤดูกาลหามิมแล้วมันก็เลย หายากจักหน่อยครับ งามคักว่ะ คุณนะครับ เบิ่งการแต่งตัวครับ จะสวัสดิ์ต่อตะมิมต่อ <laughs> มิมก็ตอดว่าเขาตะของเคี้ยใหม่ลมหัวซัก <laughs> เอาจับโชว์ก็ดูครับ
มันคือไพ่ตื่นนี่นั่นนะ
โอ้แต่งชุดปนี้ยังรู้สึกยานอยู่ดิลูกพี่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้อ่อนอีหลีครับอาจารย์เตาพี่เนี่ย บ่ไหวบ่ไหว
ไอ้กี้เที่ยวด้วย
เอา
เจ้าบัววะ
บัว เอา
ขี่ขาแค่ มันโจมตีมาหันมันไร เอาบ้างไงดีเออ โอ้ยจะมาสวยอยู่
มันหวานงามครับว่ะ
ถอยกันถอยกัน มันเขาไปชิดมาหัน เอาไงเนี่ยนะ
ด่านไปสู้ถึงน้ำหวานมันนะ น้ำหวานปิดตางามครับว่ะ
สวยดี
เดี๋ยวจังสี่จักสี่หาหั่งเนาะมื้อนี้เนาะถือว่าคุ้มค่าเลยเด้
สวยรู้เลย แต่ไม่ต้องหวาน ปิดตาอยู่
สิเบิดฤดูกาลหามีบ่นะมันก็เลย
เดือน6เดือน7แล้ว
บอกเลยว่าบ่เมาจักโตมิม
<laughs> ฟังหนีมาถึงเนาะ
โอ้หลุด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  สิขาดออกจากกันแล้ว หนักดัง
ไม่ผิดเลย สวยอยู่
มีแต่ดากแดงๆมีแต่มาตรฐานอีหลี <laughs> แต่ละแม่มาตรฐานเถอะเด้อครับเนี่ยบ่ถือควรเลย <laughs> ไป
อย่าไปตื่นมันตื่นให้หรอ ไปครับผม
แก้วครับ
เจอกันห้างต่อไป ถ้าพออีก <laughs> แก้ว
แต้มแรกของวันนี้สวยงาม ปิดตา หลังจาก เอาห้างแรกนะครับเลาะทงลงทามาอีกบักไกลครับ ตอนนี้ได้ทำการ <laughs> พอแล้วครับ กำลังปีนกกไม้ อีบูดกับบ่ถอดปิ่นเผาได้ไหมวะ
แก้ว
โอ้ยอยู่ปลายๆพู้นนะครับ รังส่ำอิหยังนี่แหละ <laughs> จักสิมีน้ำรึรังมิ้มใหม่ก็บ่จักครับ ลองขึ้นเบิ่งก่อน มาก็แล้วก็เลยลองดูก่อน โอ้ย ครับ หว่านข้าวแล้ว ข้าวเพิ่นงามมาแล้วครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา จังหวะนี้เอามือเขี่ยเบิ่งก่อน มีน้ำหวานบ่ บ่มีบ่เอา
ใจเย็นไอ้เสือ
พู้น อารมณ์ดีครับ เปิดเพลงให้มิ้มฟังพร้อมครับ มันจั่งค่อยสิได้เต้นใส่หน้า เอ้ย บ่แม่น
ไฟอยู่ไสวะ มิมก็ยังไม่เห็นไหม้น่ะ
บ่ต้องอูด เคลียร์ๆเบิ่งก่อนครับ บ่มีน้ำก็บ่ต้องเอาแหม
สู้มันบ่ได้
โอ้ ขึ้นไปใกล้ๆเลย นะครับ อยู่กกแกเนาะครับ อยู่เฟื่อยไม้สูงๆ จักเห็นบ่เห็นดอก เหลี่ยมตาแดดส่องคัก ใส่อีบูทขึ้นกกไม้ กูละงึด บักห่ามึง
เอ้ย
หัวน้ำหวานเป็นออเปาะอยู่เดะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเกาะตรงหัวน้ำหวานหรือเปล่าวะ
น้ำหวานบ่มีวะ
โอ้ บ่มีก็ลงเท่านั้นแหล้ว
แต่ว่าหังงามอยู่
บ่มีน้ำหวานบ่เอาดอก ปล่อยมันใหญ่
หังงามตอม เอ้ย มีอยู่ มีอยู่ มีหน่อยๆ ค่อยกิน
เอาตื้มกันคัน พอแล้ว อูดส่ำนั้นละ กล้องอาจสิย้อนแสงจักหน่อยนะครับ โอ้ แดดก็แฮงแล้ว มาแล้วครับ แจ่มอยู่ แจ่มอยู่ว่าซั่น รังบ่ใหญ่ เน้นน้ำหวานครับ โอ้ หัวน้ำหวานงาม
สวยอยู่
แจ๋ว แจ๋ว
เดี๋ยวเด้อ
ด่างบ่มี แต่หัวน้ำหวานงาม ถิ่มไกลเก่งมาเลย โดดลงมาบ่เนี่ยคนน่ะ เอา มึงครับ
เออ
ใส่อีบูทขึ้นกกไม้ ลงมือเดียวว่าครับ อัจฉริยะครับพวกเนี้ย อึบ อึบเลย อึบเลย อึบ พุ่นน่ะ ปื๊ด นี่แหละครับ อย่ามองแค่ภายนอก
โฟกัส โฟกัสนะ สวยๆ นึกว่าแต่ว่ามีได้บ่เนี่ย สวยอยู่ น้ำหวาน เออ โอ้ หมดหลายครับ
ตอนแรกเดี๋ยวเบิ่งด่างว่าสิบ่เอาครับ ว่าด่างอ่อนน่ะ คือสิบ่มีน้ำหวานน่ะ
หมดหลายครับ
ปื๊ด น้ำหวานติดตา สวยงาม
น้ำหวานหลาย
เดี๋ยวเบิ่งด่างครับ ตอนแรกว่าสิบ่เอาว่าด่างคือหน่อยแท้ มันมีมาอยู่ใหม่พะนะ
มีน้ำหวาน
โอ้ มีแต่หัวน้ำหวานโคโลเลยบาดเดียว ปื๊ด
ผ่านอยู่ ผ่านอยู่
เอาแต่หัวน้ำหวานนี่สิแหละครับ เตรียม
โอ้ หมดกัดว่ะ มึงหมดจริง
ปื๊ดนะครับ บักหล่อครับ โอ้ย บ่แม่นบ่เลย ปื๊ด
สั่นสั่นเนี่ยมันดิตื่นเลยเนี่ย
ของอยู่ด้วยกัน
ดูสวยอยู่นะมา
เดี๋ยวเขาให้มาเคลียร์ใส่ค้างหาคนเที่ยว
<laughs> หมดกัดหมดเต็มเลยว่ะ
โอ้น้ำมันงามครับน้ำมันงามครับ
สั่นออกเบียงตอมสั่นออกด้วย
มันยานมันขาดนะต้นน้ำมันงามครับ
เฮ้ยแต่น้ำมันยังมีเลยเนี่ย
เพราะน้ำมันเต็ม
น้ำมันงามๆเลยครับ
งามครับ บอกเลยว่ามีบ่เมาจากตัว
ผิวจะเจียวนะ สันนี่ตอมออกข้าวเดียวน่ะตอนหลดมันทั้งยังเนาะ
บ่ยานมันขาด โอ้งามครับกับน้ำหวานไหม
มาเลยเห็นนั่งขังมันมีเลย
เพราะว่าเห็นแล้วหัวออโปนะบัดนี้อูแล้วด่างมันขาวเว้ยยันมันมิ่มอ่อนนะ บ่คิดว่าสิมีน้ำจั่งซี้
งามอยู่
ผ่านผ่านผ่านทางเนี่ยแจ๋ว
ให้กี่คะแนนครับรังนี้ ให้10 เต็ม 100บ่
โอ้บอกเลย ไปไปขอบคุณครับ
ไอ้ครับผม ดูทางต่อไปแต่เห็นก็จะได้ถ่ายคลิป สวยครับ หวานครับเต็มหลอด
เดี๋ยวมันติดกับ เอ้า โอ้เดี๋ยวคะแนนสีกระเทียมต่อเอาแต่น้ำหวานเนาะ